อ่าคุณอนงสวัสดีครับ ร้อนมากไหมนะครับ มันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอกเพราะว่าฝนมันก็ตกรอบๆไปแต่ว่าถามว่าอากาศมันอบอ้าวนิดหน่อยนะครับ อากาศมันจะเอาอ้าวนิดหน่อย เออมันก็เลย ให้เห็นว่าเออ บรรยากาศมันอึมครึมอึมครึมนะฝนตกรอบๆเลยนะฝนตกที่ตลาดตะเลิดที่ตกมาหมดแหละ อืมตอนนี้นะครับ นะ บ้านอยู่กกอกเหรอ อ่าอยู่ที่นี่นานแล้วนะครับ <laughs> เออไม่ได้อยู่ ตรงๆหรอกนะครับเหมือนกับอ่า พวกแสวงอ่าบุญทั้งหลายนี่แหละนะครับที่มา ที่มาอ่าที่มาเรื่องราวเกิดขึ้นของ อ่าช่างใหญ่กับป้าแปลงผักนี่แหละนะครับเป็น เอฟ ซี คนหนึ่งเหมือนกัน นะ เออก็เลยมาอยู่ก็เลยยาวไปเลยนะครับนะเออยาวไปเลย ก็ <coughs> ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็นี่แหละมันทำให้เราเห็นว่าอ่าพวกนี้นะครับ สร้างประเด็นนะหรือทำคอนเทนต์นะครับ เออ คือจริงๆเนี่ย ควรจะบอก นะครับควรจะคุยกับ เอฟ ซี นะให้เข้าใจก่อนนะครับ เออกดไลค์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับผมนะครับ ยังเลยวันนี้ยังไม่ลงคลิปอะไรเลยนะครับ นะ เออเป็นประเด็นนะครับแต่พูดง่ายๆนะ ทางเนี้ยมันไม่ได้น่าไอ ไม่ได้มี เรื่องราวที่ไอ อะไรนะตระหนกตกใจหรือเป็นเรื่องอะไรที่สำหรับสลักสำคัญอะไรมากมายหรอกเอาจริงๆเรื่องนี้นะครับแต่เรื่องที่สลักสำคัญก็คือลูกพี่นะ <laughs> อะ ลูกพี่เขาที่เขาดำเนินการตอนนี้เขาออกรัวๆเลยนะครับนะเออทั้ง ออกสื่อเอ่ยทั้งอะไรเอ่ยต่างๆนานานะโอ้โหกำลังเป็นประเด็นเลยนะเออ ตัดน้ำเอาถังน้ำไปตัด แล้วไม่ต่อไว้ นะครับ พอเปิดน้ำไหลทิ้งพอ ก็เลยเรียกชิดไปดูก็เลยเป็นประเด็น ใหญ่โตนะ อืมมัน จริงๆอ่ะจริงๆตอนแรกอ่ะบอกตรงนะว่าถ้าใครดูอยู่ใช่ไหมมันต้องมีคนดูอยู่แหละนะครับเรื่อง อ่าเรื่องการเอาของย้ายของออกไปใช่ไหมต้องมีคนมายืนดูอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็ตอนนั้นอ่ะเราก็ต้องบอกเขาได้ เออบอกเขาได้ว่าอ่าจะต่อกลับไปเหมือนเดิมไหมหรือยังไงนะครับถ้าเขาไปเปิด ทิ้งไว้เนี่ยแบบถอนเอาไปแล้วไม่ได้สนใจว่าเออน้ำจะใช้ยังไงเนี่ยก็คือบอกเขาได้นี่คนที่ยืนดูอยู่นะใครเป็นคนที่ควบคุมการย้ายบ้านในครั้งนี้นะครับ อ่า ก็ต้องบอกเขาไปนะครับว่าอันนี้ต่อให้หน่อยนะอันนู้นนี่นั่นก็บอกเขาไปนะครับอืม ทำกินเองหรือซื้อทำกินเองนะครับแถวนี้ไม่มีร้าน เอ่อทำกินเอง เมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์แล้วนะครับฝนตก ตกตลอดเลยนะครับ เออก็นี่แหละนะครับ เอฟ ซี นะดูเอาเองแล้วกันก็มันเลยสร้างทำให้เป็นประเด็นขึ้นมาได้ยังไงไม่เข้าใจนะ ส่งกำลังใจให้ขอบคุณมากครับคุณแอสุนะครับผม อ่า เดินกันต่อไปค่ะใช่ครับผมมันต้องเดินกันต่อไปอยู่แล้วนะครับเออยังไงก็ต้องเดิน อ่าดูแต่ ด้านหน้า ด้านหน้า เขายังเอา เขาถึงเห็น คือมันต้องดูว่ามันต้องดูว่าใครอ่าเป็นคนควบคุมการย้ายนะครับเป็นคนที่มาดูแลมันต้องมีคนดูอยู่แล้วล่ะคนที่เขามาขนของเนี่ยนะ เออเขาต้องมาดูเออเขาต้องมาดูหรืออาจจะมาทำคงทำคลิปก็ได้นะครับเออเขาก็มาถ่ายคลิปบ้างอะไรบ้าง ถ้าเราเห็นเราก็บอกเข้าไปแค่นั้นเอง นะ เออเขาก็จัดการให้นะแต่แอดนี่ไม่รู้ว่ามันมันสรุปแล้วมันโอเคมันจริงหรือไม่จริงหรือยังไงก็ไม่รู้นะเรื่องนี้มันไม่ใช่ประเด็นหรอกแล้วก็ต่อกลับไปใหม่ได้นะ เออ ต่อกลับไปใหม่ได้ แต่เรื่องไฟนั้นไม่มีปัญหานะครับเพราะไฟเนี่ย อ่า ก็ถอดสายออกแล้วก็ผ้าเอาผ้าเทปพันไว้นะครับพันที่ปลายสายไว้หลอดนะครับอ่าคุณ โมบายนะครับคุณก้าโมบายนะครับผม นี่นะมันขึ้นอยู่ว่าคนณตรงนั้นอ่ะเออเขาจะบอกหรือเปล่านะครับตรงนั้นดีกว่า <coughs> แต่มันไม่ได้มีประเด็นอะไรพอพอทำคลิปแบบแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ก็เลยเข้าใจผิดนะครับ อ่ะเห็นไหมมาดูทุกคนมาดูปุ๊บเราเห็นปุ๊บเราก็บอกเขาได้ถ้าเราไม่อยากทำเองอ่ะ อ่ะบอกตรงๆนะครับ โอ้ภาคใต้ร้อนมากถ้าเราไม่อยากทำเองแล้วก็บอกเขาไปว่าต่อให้หน่อยต่อต่อคืนให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ อ่าหรือไม่ก็ทำปลั๊กอุดไว้ ก็คือรอยต่อถ้าไม่มีถังน้ำแล้วเนี่ยเราก็ทำปลั๊กอุดไว้ให้เฉยๆนี่แหละ เออต่อปลั๊กอุดไว้ มันก็มันก็เปิดน้ำใช้ได้น้ำไม่ไหลมันไม่ยากอะไรเลย เอฟ ซี นะง่ายๆแต่ แต่เราต้องดูว่าอ่าของมีหรือเปล่าแค่นั้นอ่ะของที่จะทำไม่ยาก เออ นะ มันไม่ได้เป็นการอ่าอะไรกันหรอกแต่เขามาทำคอนเทนต์นะก็เลยอาจจะ เข้าใจผิดไปกันก็ได้นะเอาบอกตรงนะแต่ว่า เอฟ ซี ก็ ไปด่านะครับไป ไปเล่นงานฝั่งนู้นบ้างฝั่งนี้บ้างนะครับอ่าลงตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างอ่าทางนี้ก็หาว่าทำคอนเทนต์ เอ่อเดี๋ยวก็ทัวร์ลง อ่าตรงนู้นเดี๋ยวก็ทัวร์จะไปลงหาว่าลุงจิมเนี่ยเขี้ยวอะไรอย่างนี้นะครับแต่เรื่องการย้ายของออกไปเนี่ย เขาได้คุยกันไปหมดแล้วว่าเขาต้องเอาอะไรไปบ้างนะครับเขาขายในราคาบ้านเปล่าๆหรือมีอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ครบด้วยนะครับมันเขาก็คุยไปหมดแล้ว นะ ในในตำนาน ใช่ครับผมนะครับ อ่าส่งกำลังใจให้นะครับ ทำคอนเทนต์ ครับทำให้วุ่นวาย ใช่ครับผม เออมันต้องคุยกับ เอฟ ซี ก่อนเพราะว่า เอฟ ซี บางทีเขาไม่รู้เรื่องพอเขาดูปุ๊บเนี่ยเขาเขาเขาก็คิดได้เองเลยแหละว่าเอ้ย ถ้าพูดแบบนี้ทัวร์ต้องไปลงอีกฝั่งนึงแน่นอนอะไรเนี่ยเขาคิดได้เองเลยนะครับไม่ต้องพูดเยอะเออเขารู้เลย ถ้าพูดแบบเนี้ยมันจะกระทบถึงใครถึงใครเนี่ยเขาจะรู้เลยนะเมื่อรู้โดยธรรมชาติเลย เออ ตอนนี้พูด สูญเสีย อยู่ อยู่กันสองต่อสอง เขา เหรอ โอ้ทำไมพูดแบบนั้นไม่ได้นะคนเราถ้าเลิกกันแล้วก็เลิกสินะมันมันไม่ใช่ปัญหาเนี่ย นะ เออ นะ แอดมินเนี่ยเขาไม่ได้ไปอยู่ลักษณะนะบอกตรงแอดมินเนี่ยเขาไม่ได้ไปอยู่อ่าอยู่แบบข้างนอกแบบนี้นะครับไม่ได้ว่ามานั่งทำรายการอยู่ข้างนอกไม่ใช่หรือนะครับเป็นแอดมินกันเนี่ย แอดมินเนี่ยส่วนมากจะอยู่คนละที่ละทางกับเจ้าของช่องนะ เอออย่างแอดมินแอดเนี่ยเขาก็อยู่คนละที่ละทางกันนะครับมันไม่ได้ไปอยู่ด้วยกันเอ่อมาทำเหมือนทำรายการวิทยุหรือทีวีซะที่ไหนนะครับมันไม่ได้อยู่กันแบบนั้น เออ การอยู่ก็คนละที่ละทางนะครับเออเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ไม่จะไปสร้างคอนเทนต์ทำไม นะสร้างแบบนี้เดี๋ยวทัวร์ก็ไปลงอีกนะบอกตรงถ้าพูดแบบนี้ทัวร์ไปลงเขานะจะบอกเลยนะ เออ เพราะตอนนี้ อ่าไปแตะขานั้นไม่ได้นะทัวร์มาลงทันทีนะถ้าแตะขานู้นไม่ต้องพูดถึงเนี่ยเขายิ่งได้รับความเห็นอกเห็นใจอย่างเป็นอันมากอยู่แล้ว อืมถ้าไปพูดแบบนี้นะบอกตรงว่า ทัวร์จะไปลงผู้เสียหลักแน่นอน การขาย ใช่ไหม เดือนนี้มีรายได้ไหมไม่ต้องถามนะครับ เอฟ ซี เนาะ คือ อ่าพูดง่ายๆว่าหอบกินอ่ะ นะกว่าจะได้ผ่าน ผ่านไอ้นี่มันอ่ะนะครับโอ้โหมันไม่ใช่ง่ายนะ มันขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ต้องดูโฆษณาแหละครับ อ่ะดูคลิปให้ทุกคลิปดูดูบ่อยๆด้วยเข้ามาออกมาดูเสร็จแล้วออกมาแล้วก็เข้าไปดูใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะดูครั้งสองครั้งสามครั้งอะไรก็ว่าไป มันต้องดูอย่างนั้น ไม่วานจะเกิดบ่อยขึ้นใช่ไหม ก็นั่นนะสินะครับผม อ่าอยากรู้ไหมคลิป เมื่อสักครู่นี้ว่า ไปช่วยงาน อ๋อเขาคงเขาคงไม่ใช่เป็นแอดมินในช่องเรามั้งนะครับเขาอาจจะเป็นผู้ช่วยก็ได้นะครับ อันนี้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ นะเออจะไปว่าทำไม คนเรา คนเรามันต่างคนต่างอยู่แล้วนะครับเขาช่วยเนี่ยตอนนี้อย่าลืมว่าเขาก็มีปัญหาหนึ่งเขาเขา เขามีรถถูกไหม เออเขามีรถเขาก็ต้อง มีภาระแล้วนะครับมันก็ต้อง มีรถถ้าไม่มีรถเนี่ย การการทำธุรกิจหรือว่าค้าขายเนี่ยมันจะลำบากมากเลยนะ เอฟ ซี นะบอกตรงนะเออถ้ามีรถนี่ถ้าไม่มีรถนี่โอ้โหไปไหนมาไหนนี่ไปซื้อคงซื้อของไปถ้าเอามอเตอร์ไซค์เป็นไม่ใช่เลยนะครับผิดเลย เอาจริงๆจะไปจะไปหึงหวงเขาทำไม นะ เออบอกตรงนะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเลิกกัน ขนาดเขาจะขอคืนดีเขาจะขออะไรเลยก็ยังไม่ไม่สนใจเขาเลย แล้วไม่เอาเขาแล้วนะ <laughs> บอกตรง เออ ตอนนี้เขาก็ทำเพื่ออะไรอ่ะเพื่อความอยู่รอดของเขาเองเท่านั้นแหละนะครับ รอผ่านด่านนะครับขอบคุณมากครับ ในที่ดินของใคร หน้าเล็กนะครับโอ้ย ใช่ครับผมนะครับคนมันก็คิดไปได้หมดแหละ <laughs> นะ คนก็คิดไปได้คนถ้าเขาคิดอคติกันนะเออเขาก็คิดไปได้หมดอะเรื่องอันนู้นอันนี้นะเขาช่วยเนี่ยหนึ่งอะ คือตอนนี้ เขากำลังทำธุรกิจแบบอ่าขายของเขากำลังขายดีอยู่นะครับและ เอฟ ซี เขาสนับสนุนอย่างเงี้ยเขาก็มาช่วยกัน เออมันก็ไม่ได้ผิดหรอก ใช่ครับ ต่อคืนหรือไม่อุดไว้ นะเออต่อคืนหรือไม่ก็อุดไว้ ก็มีทั้งสองอย่างนะครับอุดไว้ไม่ให้เวลาเปิดน้ำเนี่ย มันจะได้ไม่ไหล นะ อ่าจริงๆมันต้องมีวาล์วบล็อก นะครับมีวาล์วบล็อกไว้เออ นะ ต่อคืนหรือไม่ก็อุดไว้ก่อนก็ว่ากันไปเวลาเวลาเขาเปิดน้ำเนี่ยจริงๆมันต้องมีมีวาล์วสกัดไว้อยู่นะครับมีวาล์วสกัดก่อนจะเข้าในถังน้ำอะไรต่างๆเงี้ย ส่วนมากก็จะมีวาล์วไม่ใช่ตัดไปทั้งวาล์วเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะมันต้องมีวาล์วบล็อกไว้อยู่ วาล์วอันละไม่กี่สิบบาทเอง สิบยี่สิบบาทเองมั้งนะครับจำไม่ได้หรอกวาล์วพลาสติกวาล์วบอลวาล์วอ่ะบอลวาล์วอ่า พี วี ซี อ่ะถูก นะครับตัดมาแล้วก็เอากาวมาทาแล้วก็ บล็อกไว้ก่อนแค่นั้นเอง